ปี หกสาม เป็นปีแห่งการตรอมใจได้แต่ช่วยคนอื่น ส่วนปี หกสี่ เป็นปีแห่งการลุ้นระทึกรายวัน อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ทำดีที่สุดแล้ว อันนี้พูดถึงตัวเองอยู่นะครับ <laughs> ปี หกสาม นี่เราก็ตรอมใจจริงๆ เพราะว่าเราเป็นพวกท่องเที่ยวออกเงินเอง ก็ไม่มีปัญญาไปแน่ๆ ปี หกสาม เพราะส่วนใหญ่เขาก็ปิด ต่อให้บางประเทศเขาเปิด ซึ่งตอนนั้นเราก็เหมือนกับยังละล้าละลังอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีความเสี่ยงรอบด้านใช่ไหม เราไม่มีคนค้ำประกัน ไม่รู้จะไปอยู่บ้านใคร ตอนนั้นเราก็เลยยังตรอมใจ แต่ว่า เราก็เห็นเพื่อนๆกลุ่มแฟนหรือแม้กระทั่งบางคนเป็นสามีภรรยาของชาวต่างชาติเนี่ย ก็เขาก็อยากจะไป โอเคเราช่วยเขาได้ หมายถึงในเรื่องของข้อมูล เราก็พยายามหาข้อมูลมา support ก็หวังว่า ยังไงสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้ไปบ้าง และสักวันนั้นก็กำลังใกล้เข้ามา ก็คืออีกประมาณหนึ่งเดือน ตอนนี้เราได้วีซ่ามาแล้วที่เราเคยแชร์คลิปไปแล้วเราก็กำลังจะไป แต่ว่าเป็นปีแห่งการลุ้นรายวัน เพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่ต้นปีแล้วที่ฝั่ง คือเหมือนกับว่าปีที่แล้วทุกอย่างกำลังจะสดใส เพราะว่าประเทศฝรั่งเขาก็ อนุญาตให้คนไทยเข้า ในหมายถึงไม่ใช่ทุกประเทศแต่ว่าส่วนใหญ่ เพราะว่าเราเป็นประเทศที่ปลอดภัยโควิด แต่พอมาปลายปีปุ๊บอยู่ดีๆมาล็อกดาวน์ซะงั้น ยาวมาจนถึงประมาณปลายเดือนเมษาถึงค่อยๆเริ่มแผลมข่าวออกมาว่าหลายประเทศเริ่มเตรียมจะเปิด ซึ่งเราก็หวังมาตั้งนานแล้วว่าซัมเมอร์นี้แหละ ยังไงก็ต้องแหละ ยังไงก็ต้อง แต่ว่ามันก็กลายเป็นสลับข้างกัน ก็คือฝั่งทางฝรั่งเนี่ยเขากำลังจะพยายามจะเปิดกันอยู่ แล้วก็สถิติโควิดก็ลดลงมาก เพราะเขาก็ได้ฉีดวัคซีนกันไปเยอะ แต่ฝั่งเราเองนี่แหละที่ก่อนหน้านี้ perfect หมายถึงว่าคนในประเทศเนี่ยก็ไปแขวะประเทศที่ติดเชื้อว่าของเราเนี่ยดีสุด อย่าเอาเชื้อมาแพร่ชั้นหน้าหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เป็นไงครับ แต่ว่ามันเป็นผลอะไรกับเรา กับคนที่กำลังจะไปทุกคนไม่ใช่เฉพาะ GoNoGuide อย่างเดียว ก็คือถ้ามันเยอะไปกว่านี้ น่าจะเกิน สามพันห้าร้อย ต่อเนื่องกัน สิบสี่ วัน เอาเป็นว่ารวมกัน สอง สัปดาห์ต้องไม่เกินติดเชื้อโควิดในประเทศไทยต้องไม่เกิน ห้าหมื่นสองพัน อ่ะ สอง สัปดาห์รวมกันอ่ะ ก็คือเราสุ่มเสี่ยงจะโดนถอดออกจากรายชื่อปลอดภัย ก็หมายความว่าถ้าโดนถอดออกไปแล้วเนี่ย ต่อให้มีวีซ่าแล้วเขาก็ไม่ให้เข้า อ้อ แต่ต้องหมายเหตุว่าต้องมาดูรายประเทศด้วยนะครับ เพราะว่าบางประเทศเขาอาจจะยังใจดีอยู่ ใช่ไหม แต่ว่านี่คือคนที่จะถอดออกก็คือ European Union พี่ใหญ่ อี ยู ของออฟ ก็เป็นนโยบายกลางอ่ะ แล้วแต่ประเทศสมาชิกจะทำหรือไม่ แต่ที่แน่ๆคือถ้าโดนถอดออกไปแล้วเนี่ย ประเทศที่ยังจะยังเข้าได้ก็คงเหลือน้อยเต็มทน ก็ต้องมาลุ้นกับเรื่องวัคซีน เพราะว่าเขาอาจจะยกเว้นให้คนที่ฉีดวัคซีนครบโดส แต่ว่าของประเทศเราไม่มีทางเลือกใดๆ ก็ไม่ได้อยากจะบ่นอะไรนะครับ ก็แค่มาสรุปให้ฟังเฉยๆ อ่า ก็จะรอฉีดครบโดสก็นู่นน่ะ ตุลา ใช่ไหม จะอยากจะเสียตังค์ฉีดเองก็ดันไม่มีให้ ก็รออีกหลายเดือน ฉะนั้นใครที่จะรอให้ครบแล้วจะไปเนี่ยนะ มันไม่มีความหวัง มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคนไทย ครับ ก็มาพูดถึงตัวเราเองก็คือ แต่ยังไงพวกเราก็ตัดสินใจแล้วว่าต่อให้เราได้วีซ่าแต่ไปไม่ได้เนี่ย สุดท้ายเราก็จะไปประเทศที่สามแทนละกัน นะแต่ถ้าเกิดเราไปได้เนี่ยเราก็จะไปเข้าเชงเก้นก่อน แล้วก็จะอยู่เต็มแม็กซ์ก็คือเก้าสิบวันตามที่เราได้ขอมาท่องเที่ยวเก้าสิบวันแล้วก็หลังจากนั้นก็ดูตามสถานการณ์ถ้ายังกักตัวอยู่ซึ่งอีกหนึ่งเดือนเราจะไปเนี่ยเราก็รู้ตัวว่าเราคงจะฉีดไม่ครบโดสแน่นอน อย่างมากก็ได้เข็มเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการป้องกันตัวเอง ฉะนั้นเราก็จะไม่ได้สิทธิพิเศษใดๆจากเรื่องของการที่เป็นคนที่ฉีดวัคซีนทั้งขาไปและขากลับ ใช่ไหมขาไปก็ก็ยังไม่ค่อยมีหรอกที่จะให้สิทธิกับคนฉีดวัคซีนก็มีแต่เยอรมนีนั่นแหละที่ว่าฉีดแล้วไม่ต้องตรวจโควิดแต่ที่เหลือนั้นก็ยังไม่ค่อยจะมีแต่มีบางประเทศด้วยซ้ำที่บังคับว่าคุณต้องฉีดครบโดสแล้วก็เว้นสิบสี่เท่านั้นถึงจะเข้าเขาได้ก็คือโครเอเชียแต่ก็ไม่เป็นไร นะก็คือขาไปยังไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ก็ได้แต่ป้องกันตัวเองเพราะได้ฉีดแค่เข็มเดียวแต่ขากลับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าตอนนั้นนโยบายจะเป็นยังไงแต่ก็ฉีดเข็มเดียวอ่ะก็เหมือนกันยังไม่ได้ฉีดยังไม่ครบใช่ไหมก็อาจจะต้องกักตัวเองก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยจ่ายค่ากักตัวเองก็เราอาจจะเลือกไปที่ประเทศที่สามต่ออีกหลังจากจบเชงเก้นนะครับอันนี้คือแผน planning ซึ่งสามารถเชนได้ตลอดเวลา ครับก็คือตามที่จีเขาโพสต์ไว้เลยปีหกสามตรอมใจได้แต่ช่วยคนอื่นส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆที่เป็นแฟนต่างชาติส่วนปีหกสี่เข้าใจความรู้สึกเลย ว่ามันลุ้นทุกวันมันเป็นยังไงลุ้นตั้งแต่ก่อนขอแล้วเพราะว่าสถานการณ์สถานภาพทางการทำงานเราก็เปลี่ยนก่อนหน้านี้เราก็เป็นพวกได้วีซ่ายากอยู่แล้ว แล้วพอสถานการณ์เปลี่ยนอีก เราก็จะเป็นพวกที่ได้วีซ่ายากกว่าเดิมอีกนะครับก็คือเราทำคลิปมาเนี่ยคือเราสอนคนอื่นมาได้เพราะว่าเราเป็นพวกที่ต้องจุกจิกมากทุกอย่างเวลาจะขอวีซ่าเพราะเราสถานภาพมันไม่ได้มีอะไรค้ำประกันรับรองเหมือนคนอื่นเขา อ่าตอนนี้ยิ่งยิ่งเปลี่ยนกว่าเดิมอีกยิ่งลุ้นกว่าเดิมแต่ก็ได้มาแล้วแล้วก็ยังมาลุ้นอีกว่าจะได้ไปไหมจะโดนถอดไหมเพราะเราไม่สามารถไปได้เร็วกว่าวันที่ได้ plan ไว้เพราะว่าเขาให้เวลาวีซ่าเริ่มต้นก็คือวันที่เราขอ จะไปเร็วขึ้นก็ไม่ได้ อ่าก็มาต่อนะครับก็คือเลยบอกว่าเข้าใจเลยว่าลุ้นทุกวันมันเป็นยังไงก็คือจะคงจะลุ้นไปจนถึงวันเดินทางเลยถ้ายังสามารถไปได้อยู่ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราตั้งใจจะขอวีซ่ารายปีคือได้เราได้มาหนึ่งปี ก็เผื่อว่าจะสามารถเลื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงไม่อยากเลื่อนเพราะว่าอยากไปต่อ คือเราต้องเดินทางจากไทยเท่านั้นเราถึงจะได้สิทธิของการเป็น safe country ใช่ไหมแต่เกิดเราไปประเทศที่สามก่อนแล้วค่อยเข้ายุโรปเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไงฉะนั้นเราก็จะไปก่อนไป นั่งรอที่ประเทศอื่นก่อนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ครับก็คือที่ออฟได้พูดข่าวมาสารพัดสารเพเนี่ยคือออฟเองก็ต้องการศึกษาเผื่อของตัวเองนั่นแหละเพราะถ้าเราเองนี่เป็นพวกตรอมใจ ที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะออฟคงไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็คงจะเป็นหนึ่งในคนที่บอกว่าตอนนี้เที่ยวได้แล้วเหรออย่าเพิ่งไปเลยมันเสี่ยงอย่างนู้นเสี่ยงอย่างนี้คือเราก็จะไม่รู้รายละเอียดเราก็จะพูดแบบนั้นแต่นี่คือเราพยายามศึกษาแล้วก็มาพูดข่าวทุกวันเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเตรียมข้อมูลนะครับเราก็เลยได้รู้ตามสถานการณ์เพื่อที่เราจะสามารถไปของเราเองได้ตามที่เราหวังไว้ว่าเออปีหกสามเราช่วยให้ข้อมูลคนอื่นนะแล้วสักวันหนึ่งเราก็จะได้ไปบ้างตอนนี้คือใกล้เข้ามาแล้วแต่ก็ยังลุ้นรายวันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเราได้ฉีดวัคซีนแล้วซึ่งคงมีน้อยคนถ้าเห็นมีเพื่อนบางคนมาโพสต์ว่าฉีดเข็มสองแล้วค่ะ ก็ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วซึ่งเขานะไม่ได้อาภัพแบบคนในประเทศก็คงเป็นบุคลากรด่านหน้าหรือคนทำการแพทย์นั่นแหละแต่วงเล็บเป็นซีโนแวค <laughs> ซีโนแวคเขาก็ยังไม่ไม่ได้รับรองนะแต่เดือนหน้าอาจจะรับรองก็ได้ทาง อี ยู ครับแล้วก็ปัญหาคือจะได้วัคซีนเมื่อไหร่ทันไหมก็มีข่าวออกมาแล้วว่าเข็มสองเอ่อเข็มแรกมิถุนาซึ่งคงไม่ครบทุกคนหรอกใช่ไหมมีของแค่ ประมาณหกล้านโดสเพิ่มไปอีกนิดหน่อยซีโนที่สั่งมาเพิ่มก็ สามถึงสี่ ล้านคนน่ะที่จะได้ฉีดน่ะ อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะเน้นโดสแรกก็คือเอาเป็นว่าอย่างมากก็หกล้านคนอะถ้าเกิดไม่ได้ฉีดโดสสองเลยนะฉะนั้นมันยังไม่มันยังไม่ครอบคลุมอยู่ดี ก็คือจะได้ฉีดเมื่อไหร่เข็มแรกมิถุนาเข็มสองตุลาครับข่าวออกมาแล้วสำหรับวัคซีนที่เราผลิตเอง ต่อมาเดี๋ยวเราขออ่านคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆเขามาตอบไว้ในโพสต์อันนี้อันนี้จะขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัว อ่าก็ตอนนี้คือปีหกสามแฟนยอมเสียเวลากักตัวสิบหกวันสิบห้าคืนเพราะเขาไม่รวมวันที่เหยียบแผ่นดินไทยใช่โฆษณามาว่าสิบสี่วันแต่ความจริงคือบวกหัวบวกท้ายปีหกสี่รอข่าวและมี plan จะไปเจอที่ภูเก็ตอ๋อแสดงว่าเขาเคยมารอบหนึ่งเป็นกลุ่มแรกๆที่ยอมเหยียบประเทศไทยเลยหรือเปล่าเพราะว่าเราเพิ่งจะเปิดให้ขอวีซ่ากันจริงๆจังๆคือพฤศจิกายน รอไปเจอที่ภูเก็ตก็คือเขาหวังว่าภูเก็ตกรกฎาจะไม่ต้องกักตัวตามที่ออฟนำเสนอข่าวไปแต่ว่าต้องฉีดวัคซีนครบก่อน โรงแรมจองเรียบร้อยต้องเป็นโรงแรมตามมาตรฐาน เอส เอช เอ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าไปจองโรงแรม เอ แอล คิว ราคาแพงมหาโหด สาธุขอให้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ครับต่อมาก็ได้คุณออฟนี่แหละค่ะคอยแนะนำได้ความรู้มากๆไม่งั้นมืดแปดด้านขอบคุณมากๆค่ะตอนนี้วีซ่าผ่านแล้วถึงปลายทางเรียบร้อยประเทศไหนเนี่ยไม่ยอมบอก ปีที่แล้วเราจะมีแบ่งทีมนะครับ เอ่อทีมเยอรมันทีมฝรั่งเศสทีมนู่นทีมนั่นทีมนี่นะเพราะว่าก็จะมีทีมที่เขาได้ขอวีซ่ากันได้กับทีมที่เขายังขอไม่ได้ล่ำไห้กันไปนะครับพอมาช่วงประมาณไตรมาสสามเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเลิงล่ากันเกือบหมดแต่พอไตรมาสสี่เท่านั้นแหละจนถึงไตรมาสหนึ่งปีนี้ก็กลับมาเป็นล่ำไห้กันถ้าเป็นส่วนใหญ่อีกรอบก็เหลือแค่บางทีมที่ยังเลิงล่ากันอยู่ เพราะว่ายุโรปเขาล็อกดาวน์กันช่วงสักไตรมาสหนึ่งไตรมาสสอง ต่อมานั่นแหละค่ะคือปัญหาไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ ถ้าหมายถึงวัคซีนก็ตอนนี้ทราบแล้วนะครับ โดสสองตอนเดือนตุลาคม เออเขาบอกว่าภูมิคุ้มกันจะสร้างได้ดีกว่า ของเดิมก็ไม่เคยพูดเลยนะว่าจะเว้นเท่าไหร่นะ หรือเคยพูดแต่เราไม่เห็นเองไม่รู้ ไม่ค่อยชัดเจน ของเดิมจะเอาสิบอาทิตย์ คือเว้นจากโดสแรก ตอนนี้จะเพิ่มเป็น สิบหก สัปดาห์ ก็สี่เดือนเลย ที่ต้องเว้นรอฉีดโดสสอง เขาคงเลียนแบบอังกฤษนะครับ เพราะว่าอังกฤษก็แอสตราเหมือนกันใช่ไหม เป็นประเทศแม่ของแอสตราแล้วก็ยังเน้นฉีดโดสแรกก่อนด้วย แต่วงเล็บอย่าลืมว่าอังกฤษเขาฉีดมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาแล้วนะ อ๋อไม่รู้ว่าเขาเว้นกี่อาทิตย์นะ แต่ต่อให้เขาเว้นเนี่ย แล้วมันยังไงอะเว้นมาแล้วก็มาทันตอนนี้อยู่ดีใช่ไหมซัมเมอร์อะและไอ้นี่คือยังไงอะเว้นไปเพื่อจะไปอะไร จะไปทันปลายปี จะให้เที่ยวในประเทศก่อนหรือยังไง ต่อมาวีซ่าพร้อม ตั๋วพร้อม ทุกอย่างพร้อม จะบินกรกฎาใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม โอ้ ก็ยิ่งกว่าเราอีกนะครับ ถ้าสถิติมันไม่ขึ้นไปกว่านี้นะ ก็คง ยังไม่โดนถอดออกจากรายชื่อประเทศปลอดภัย แต่ซีโนแวคต่างประเทศไม่ยอมรับนี่สิคะ ฉีดเหมือนไม่ฉีด วัคซีนไม่อยู่ใน list พูดอย่างนี้คือฉีดไปแล้วหรือยัง น่าจะฉีดไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห ก็คิดว่าเดือนถัดๆไปคงจะยอมรับ อ๋ออ๋อแล้วอย่างน้อยขากลับไทยครับ ก็ไม่ต้องลุ้นว่ายังไงก็คือถือว่าเป็นคนฉีดไปแล้วอ่ะใช่ไหมตอนขาไปอาจจะลุ้นว่าจะได้สิทธิ์อะไรหรือเปล่า แต่ขากลับนี่ ก็มีลุ้นมากกว่า ต่อมาโชคดีไปเราได้ฉีดแล้วจะไปหาแฟนกรกฎานี้คุณออฟคิดเหมือนเราเลย เนี่ยเวลาเพื่อนๆบอกว่าฉีดแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าเพื่อนๆได้ฉีดเพราะอะไร เป็นกลุ่มด่านหน้าหรือยังไง หรือเป็นคนที่อยู่ในบังเอิญอยู่ในพื้นที่ที่เขาไปไล่ฉีด ต่อมาได้คิวฉีดหนึ่งกรกฎาคมค่ะ ไม่รู้จะได้ยี่ห้ออะไร แต่ใจอยากได้แอสตราเพราะฉีดแล้วจะได้ประโยชน์หากเดินทาง เออทำไมถึงได้คิวฉีดหนึ่งกรกฎาคมทำไมถึงรู้ ก็มีคนมาตอบว่าพี่ก็อยากฉีดเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะได้ยี่ห้ออะไรได้คิววันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ เอ๊ะแต่ดูจากชื่อแล้วอาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้มั้ง ครับสุดท้ายก็รู้ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ยังไม่ได้ฉีด แต่ว่าคนที่มาโพสต์ว่ากำลังจะได้ฉีดได้คิววันที่เท่าไหร่หรือฉีดไปแล้วหรืออะไรเงี้ยแหมก็อยากให้บอกนะครับว่าได้ฉีดเพราะอะไร เป็นคนกลุ่มไหนอะไรเงี้ยทำไมถึงรู้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับก็ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวพอเดือนหน้าเดี๋ยวก็จะกลับมาอีกแบบนึงว่าเออใครฉีดไปแล้วบ้างผลเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนแปลงกันทุกเดือนเลย ครับก็สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่มาฟังคลิปนี้ หรือคลิปอื่น หรือแม้แต่ไม่ค่อยได้ฟังก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอให้ได้สมใจนะครับ เดินทางไปต่างประเทศกันทุกคนนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ